กำลังเดินทาง
นี่เราจะไปนั่งกระเช้ากัน
นี่นะคะก็คือผู้คนที่รอขึ้นกระเช้านะคะในวันนี้ เหมือนเมื่อวานเป๊ะๆเลยนะคะ ก็เลยต้องรอต่อไปค่ะตั้งแต่เช้าเลย
เดาว่าอีกสักแม่เราสองคนเดาว่าอีกสักพักจะได้ขึ้นกระเช้า
ได้ขึ้น อีกนานอยู่
ลืมแล้วจะพูดอะไร มาจากชั้นแรกแต่ก็มีชั้นสองอยู่ค่ะ
ชั้นสองยิ่งแน่นขึ้นด้วย
เห็นเห็นแววว่าชั้นสามจะมีต่อแถว นั่นกระเช้าที่เราหวังว่าจะนั่งเร็วๆนี้ แต่คงไม่เร็วๆนี้ เพราะ คนมันเยอะมากเนอะลีเนาะ <laughs> คนมันเยอะมาก กำลังจะขึ้นกระเช้าแล้ว yes สักที สุดท้ายก็ได้ขึ้น
ออกมาแล้ว <laughs> ดีใจตุงมันได้เกรดเอรวด เย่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 
สั่นมาก
ก็ออกมาจากตรงฐานของเอิม
เรียกว่าอะไร
กระเช้านะคะ ก็ก็จะเป็นวิวประมาณนี้ เรือ
คลิปนี้จะใช้เวลา
เช้านี้นะคะทริปนี้จะใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นกระเช้าทางที่ยาวที่สุดในโลก
นี่เขาซักผ้าอยู่ในแม่น้ำเลย เท่มาก ขนาดอยู่ในกระเช้ามันยังร้อนเลย เดี๋ยวต้องต้องต้องเอาร่มไว้ ถนนที่เราต้องลงนะคะ ทางลง ทางลง ไรมึนหัว
ทางลงนี้นะคะมีเก้าสิบเก้าโค้ง
แปลกไป มีเก้าสิบเก้าโค้ง
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่กับเช้าเพียงผู้เดียวก็อยู่กันแปดคนนะคะ
คนเยอะมากเลย โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้มันไม่ใช่กระจกเหรอ ร้อน ให้ กำลังจะเดินทางไปสะพานกระจกนะคะ แล้วก็ คนนี่คือกำลังรอเขาจะขึ้นสะพานกระจก อ้ายต้องรออีกแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็ต้องเกาะกลุ่ม pollution คนจีนไปนะคะ ก็ไปกันเลย
โอ้ยเสียว เสียวขา เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่สั่นแล้ว แล้วเนี่ย พี่ถ่ายให้หน่อย ขาสั่นแล้วอะ เสียวมากอะเสียวจนโทรศัพท์ตก คนมาเยอะมากแบบคนมาเยอะมากอะเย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 อะทั้งเกาหลีไทยจีนมาหมดค่ะ มาเดินตามไปเลยค่ะ โอ้ยติด วิวขาสั่นมากเลยค่ะ แบบ ลึกมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดิน ถูกระจกนะคะ กระจก แบบน่าเสียวมาก กำลังเดินทรูกระจก คนดูเสียวมาก ไม่กลัวหรอกแต่ขาสั่น ดูดิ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 แบบอ้ายเดินบนกระจกแล้วแบบข้างล่างแบบลึกมาก
ภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราถ่ายมานะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผ่านไปผ่านไป
ประตูสวรรค์คือแบบพอถ่ายแล้วมันไม่ค่อยสวยอะแต่ว่าเรามีภาพจากป้ายมานะ สวยๆเลยจ้า แรงตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงจุดไฮไลท์นะคะ ของที่เรามาแล้วก็คือ ประตูสวรรค์ตอนนี้ลมแรงมาก โอเคกลัวไม่ได้ยินก็เลยตะโกนนี่นะคะ จุดสวยมากคือที่เราถ่ายใกล้ๆอ่ะมันจะแบบ ใหญ่อยู่เนาะ <laughs> แล้วคือรูปมันไม่สวยมากนะแต่นี่ก็สวยมากเลยค่ะ ก็มีคนถ่ายรูปกันเต็มเลยนะลองเชิญมาให้ดู แบบเยอะมาก จุดนี้ณจุดจุดนี้แบบ
มีรถด้วย
รู้สึกรู้สึกภูมิใจที่ได้มา โอเค แล้วถัดไป
อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าเราทำอะไร ดูวิวเล่นๆนึกกันนะคะ
เรากำลัง โอ้ย โอ้โหเรากำลังขับตรู เก้าสิบเก้า โค้งนะคะ เพื่อจะกลับไปจุดเดิมเพราะว่านั่งกระเช้ากลับไม่ได้นะคะ มันชันเกินไปแบบโอ้โห คนขับอยากต่อยคนขับคนขับ แบบ ใส่โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนกับ อี พี สาม นะคะ